สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะ พบกันหลังหวยออกค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งหวยที่ออกก็คือ หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง เลขล่างก็คือ ศูนย์หก นะคะท่านผู้ชมค่ะ ผู้ใดถูกแน่ค่ะ ยกมือด้วยค่ะ แอดยกมือแล้วเพราะว่าแอดถูกนะคะ โชคช่วยกับท่านผู้ชมค่ะ แอดอยากจะบอกท่านผู้ชม เอฟ ซี บอกว่า เอ่อการที่เฮา แอดเชื่อว่าจังซี่นะคะเป็นความเชื่อของบุคส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะผู้ใดจะเชื่อคือแอดก็บ่เป็นหยังแต่ว่าแอดมีความรู้สึกว่า มีสิ่ง มีสิ่งหนึ่งดีๆที่ช่วยเรา ที่ดลบันดาลให้เฮา ได้ มีมีมันมันประมาณว่ามีโตซอยไหมคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อ ตามปกติแล้วแอดก็ซื้อตามที่แอดลงไปว่าเลขตรงกันเลขการบ้านอีหยังนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่า ออมสิน แอดก็ ซื้อตามที่ เขาเจ้าบอกมาล่าสุดนี่ศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้าแอดก็เลยว่า ซื้อเลขรัฐบาลไทยนำซื้อออมสินนำก็เลยได้ตัวนั้นก่อน เอ่อพอดีแอดก็มานั่งคิดว่า เอ๊ะเลขออมสินปกติสามตัวบนนี่ มันจะมาออกเลขรัฐบาลไทยตลอด คิดว่านะคะก็บ่ได้ตลอดดอกแต่ว่าในความคิดของว่ามันออกมาดูอยู่นะหั่นนะ แอดก็เลยจิ้ม ซื้ออยู่ในเว็บเจ้าของนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อเว็บที่สมัครไว้ ซื้อศูนย์หนึ่งสอง สองหนึ่งศูนย์ ประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะก็เลยได้นิดหน่อยนะคะอันนี้คือ ส่วนของแอดที่ยกมือประกาศว่าตัวเองมีโชคนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี เอ่อ ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะว่า แอดซื้อ แอดก็ได้จริง บ่ได้มาตั๋วบ่ได้มาเว้าแบบ ชวนให้พี่น้องได้เชื่อบ่แม่นแต่ว่าส่วนที่ แอดได้ทำความดีหรือแอดได้เฮ็ดบางสิ่งบางอย่างที่ จะบอกให้หลายๆคนทราบว่า แอดสวดมนต์สมาทานศีล แล้วก็ สวดมนต์ขอพรค่ะท่านผู้ชม แอดจะทำ วันมีเวลาว่างแอดจะพยายามทำทุกวันนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าว่างก็เช้าเย็น หรือถ้าไม่ว่างตอนเช้าขับรถไปเฮ็ดงานแอดก็สิ สวดตั้งแต่ขึ้นรถ ก็จนไปฮอดสำนักงานนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือ ส่วนที่ในใจแอดคิดว่าตัวนั้นน่าจะช่วยได้ คือเพิ่นซอยดลบันดาลใจเฮานะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ สำหรับสำนักแรกนะคะไม่มึงว่า แต่ละสำนักแต่ละส่วนแต่ละ อันใดเข้านะคะอันนี้ความน่าจะเป็นของตัวเลขบ่เข้านะคะท่านผู้ชม ความน่าจะเป็นของตัวเลขที่แอดวิเคราะห์ไม่เข้านะคะ อันนี้การบ้านเจ๊นาง ก็ไม่เข้านะคะ ไม่เข้า อันนี้เลขตรงกันเข้านะคะ นี่ค่ะเลขตรงกันเข้าที่ ศูนย์หกนะคะเข้าตกกลับนะคะ อันนี้อาจารย์ประสิทธิ์นำโชค อาจารย์ประสิทธิ์นำโชค ไม่เข้านะคะท่านผู้ชมค่ะ เลขมีที่มาเข้าทุกงวดเข้าศูนย์หกของข้าเจ้าอีหลีตัวค่ะ ท่านผู้ชมค่ะเอตามให้ตัวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าใส่บาตรเจอเพิ่นทุกมืออยู่นะคะ เอตามให้ เอ่อเลข เลขนครอันนี้ก็ไม่เข้านะคะท่านผู้ชม ศูนย์สามศูนย์ห้าผันบ่มีศูนย์หกผันกลายเป็นศูนย์เจ็ด อันนี้ลูกเลขพ่อเอ เลขพ่อเอท่านผู้ชมคะเข้าศูนย์หกล่างนะคะส่วนสูตรสามนี่ค่ะท่านผู้ชมคะ สูตรสามเข้าตรงๆศูนย์หนึ่งสองนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อเอนะคะท่านผู้ชมสังเกตละกะ ติดตามเลยสูตรสามบนล่างสูตรสามจะเข้าบนตลอดนะคะ จากที่แอดแอดได้ดูมาตลอดแล้วก็ อมตะเงินล้าน มาอย่างน้อยหนึ่งตัวหรือไม่ก็สองตัวนี่นะคะ ห้าแปดศูนย์กับมาศูนย์อีหลีค่ะท่านผู้ชมอันนี้คืออมตะเงินล้านพ่อเอนะคะ เข้าศูนย์หกแล้วก็ศูนย์หนึ่งสองบนนะคะ อันนี้ของอาจารย์โกยนะคะของอาจารย์โกยเข้าที่ศูนย์หกนะคะท่านผู้ชมค่ะ เลขเด่นเพิ่นก็มีสองมีศูนย์มีสองมีหกมีเจ็ด เลขเด่นเข่าสองตัวนะคะมีสองกับหกนะคะอันนี้คือเลขพ่อโกยนะคะ เข้า อาจารย์หนึ่งและอาจารย์สอง เขาบอกค่ะท่านผู้ชมไม่เข้านะคะอาจารย์หนึ่งอาจารย์สองไม่เข้า ปวดปลาอุดรงวดนี้พลาดนะคะ หกหนึ่ง บ่มีค่ะท่านผู้ชมค่ะ พอพ่ม เขาเลขวิ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะพอพ่มเขาเลขวิ่ง เอ่อศูนย์หกนะคะ เพิ่นให้สองหก มันออกศูนย์หกนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือพ่อพรมร้อยเอ็ดนะคะ พ่อพรมร้อยเอ็ด อันนี้เซียนหนองคาย เซียนหนองคายก็เข้าเลขวิ่งนะคะวิ่งศูนย์นะคะเซียนหนองคายเข้าเลขวิ่ง อาจารย์วีระนะคะอาจารย์วีระ ล่างเพิ่นนะหกเจ็ดแปดเพิ่นไปเน้นแต่เจ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะมันไปออกตัวกันตัวร่อง คือศูนย์หกนะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนบนบนของอาจารย์วีระ ของอาจารย์วีระเพิ่นจะเด่นบนนะคะ ศูนย์หนึ่งสอง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหาแนวสี่ก่อน นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะศูนย์หนึ่งสอง ปรากฏว่า พอมาจับเอ่อจับเลขจับคู่นะคะอันนี้คือชุดเต็มค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือชุดเต็ม จะมีสามศูนย์ สามเก้าเอ้ยสามสี่ สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามหก ศูนย์สี่ ศูนย์เก้าเขาบ่ค่ะท่านผู้ชมศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์หกนี่ค่ะเข้า เดี๋ยวปากกาแดงขีดวงให้ก่อน ขออภัยค่ะท่านผู้ชมค่ะขออภัยขออภัย นี่นะคะ เข้าศูนย์หกเอ้าเข้าบนล่างเลยตัวนี้ เข้าบนล่างนะคะชุดใหญ่ของอาจารย์วีระ นี่นะคะอันนี้คือชุดเต็มนะคะท่านผู้ชมค่ะแอดเทสไว้ ชุดเต็ม เอ่อเข้าศูนย์หกแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่ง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 ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งหก ก็เข้าที่หนึ่งสองนะคะ อันนี้คือชุดเต็มของอาจารย์วีระนะคะแถมอาจารย์บอกว่า เอ่อบนล่าง สองกับสามมาแน่นอนหนึ่งตัวกับสองมา งวดก่อนเพิ่นก็ว่าศูนย์กับสามกับศูนย์เข้านะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์วีระที่เราจิตต้องตามต่อไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ที่เพิ่นบอกว่าบนอย่างเดียวนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างอันนี้คือชุดเต็มนะคะท่านผู้ชมค่ะ ชุดเต็ม ชุดเต็มเขาทั้งบนทั้งล่างเลย ต้องตามต้องตาม ส่วนอาจารย์ปิง อาจารย์ปิงอาจารย์ปิง ไม่เข้านะคะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์ปิงแก้ตัวใหม่นะคะ อาจารย์ปิงไม่เข้า หลวงปู่ชัยวานหลวงปู่ชัยวานก็พลาดค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลวงปู่ชัยวานก็พลาดนะคะ เอฟ ซี ใจดีเข้าตรงๆนะคะ เอฟ ซี ใจดีมาแปดให้แปดกับศูนย์นะคะปรากฏว่าศูนย์เข้า นะคะศูนย์หกตรงๆค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ศูนย์หกเข้าตรงๆ เอฟ ซี ใจดีเดี๋ยวตามเอฟตามให้จักหน่อยนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลังจากนี้ก็จะเป็น เอฟ ซี ใจดีนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้แม่เพชรร้อยล้านแม่เพชรร้อยล้าน เข้าศูนย์นะคะศูนย์ล่างแม่เพชรร้อยล้านเข้านะคะ เราให้วิ่งศูนย์ก็ศูนย์เข้า อันนี้โค้งสุดท้าย ล่างศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับเจ็ดหกปรากฏว่าเขาศูนย์นะคะวิ่งศูนย์อันนี้คือตัวเลขแนวทางของ เอ่อทั้งสิบสองสำนักนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้ติดตามเดี๋ยวจังหน่อยนี่แอดจะลงของ เอ่อเอ่อ เอฟ ซี ใจดีนะคะท่านผู้ชมค่ะโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามที่สนับสนุนแอดมาตลอดนะคะขอให้ท่านพี่น้อง ทุกท่านทุกคน เอฟ ซี ในช่องของเจ๊นางนำโชค กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้แอดน้ำพร้อมเนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นความกำลังใจในการ ที่สิสนับสนุนช่องแล้วก็เฮ็ดให้แอดได้มีความกำลังใจในการที่จะ เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะท่านผู้ชมค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ